เริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าคุณภาพงบหลักร้อย เป็นยุคที่ใครก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจกันได้ง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องมีงบลงทุนเยอะ แม้แต่ธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าก็ตาม โดยคลิปวิดีโอนี้ CTW CARGO จะพาไปเปิดตลาดค้าส่งเสื้อผ้าแฟชั่น เกรดคุณภาพ ที่ขายส่งกันราคาหลักร้อยขั้นต่ำในการสั่งซื้อ เริ่มต้นที่ 3-5 ชิ้นเท่านั้น ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจมือใหม่ก็สามารถสั่งซื้อได้ กับแหล่งค้าส่งแฟชั่นระดับโลกที่เมืองกวางโจวประเทศจีนนั่นเอง ร้านค้าขายส่งที่แรกจะเป็นกระโปรงแฟชั่นสไตล์พี่สาวโตอิน ดีไซน์สวยคุณภาพดี
อันนี้เราอยู่กันที่ร้านกระโปรงแฟชั่นบ้างจะบอกว่ากระโปรงแบบนี้ตอนนี้กำลังเป็นอินเทรนด์ที่ประเทศไทยมากๆ ซึ่งที่ประเทศจีนเขามีหลากหลายร้านหลากหลายดีไซน์มาเอาให้ดูกันก่อนนะคะ ตัวนี้อยากหยิบให้ดูมาก จะเป็นกระโปรงที่มี pattern ดีไซน์แบบนี้ตัวนี้ราคาสินค้าขายส่งอยู่ที่200 บาทไม่ใช่ 200 หยวนนะทุกคนราคาอยู่ที่แค่ 200 บาทเท่านั้น มีหลากหลายดีไซน์ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ เป็นผ้าหนังแบบนี้มาพร้อมเข็มขัดแบบนี้ ตัวนี้จะมีหลากหลายสีมากมีสีดำสีเทานะคะ มีหมดเลย หรือถ้าอยากได้เป็นสีเงินสีน้ำตาลหนังกลับแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ สินค้าจะราคาอยู่ประมาณนี้ค่ะ100ปลายปลาย200 ต้นๆนะคะ ต่อชิ้น ขั้นต่ำในการสั่งซื้อก็อยู่ที่ 10 ชิ้นเท่านั้น แปลว่าเท่ากับว่าคุณกำเงินมา 2,000 บาทที่ประเทศจีน คุณสามารถนำสินค้าที่ดีไซน์สวยๆ คุณภาพคุณภาพดีๆแบบนี้กลับไปขายที่ประเทศไทยได้แล้ว อย่างตัวนี้จะเป็นกระโปรงสั้นแบบนี้นะคะ ตอนนี้แฟชั่นพี่สาวจีนหรือว่าพี่สาวโตอินในไทยกำลังฮิตมากๆ การที่มาซื้อสินค้าในราคาที่ถูกต้นทุนไปขายก่อนคือ ได้กำไรคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เอาไว้ดูสินค้ามีเยอะมากด้านหลัง อยากจะบอกว่าตลาดที่เราอยู่นะคะ คือตลาดจินหมาสินค้ามีเยอะมาก คนก็เยอะมากเช่นกันแต่ละร้านเขาก็จะมีหลากหลายดีไซน์การขายของเขาเนาะอย่างที่บอกว่าถ้าคุณขายเสื้อผ้าแฟชั่นแนะนำเลยค่ะให้มากวางโจวนั่นเองนะถัดมาเป็นกระโปรงงานบอลลูนแบบนี้บ้างนะคะ ตอนนี้ฮิตมากทั้งในไทยทั้งต่างประเทศนะคะ จะเป็นหลากหลายดีไซน์แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะราคาส่งอยู่ที่100ปลายๆ200 ต้นๆนะคะ ขั้นต่ำในการสั่งซื้อจะอยู่ที่ 10 ชิ้น จะมีทั้งสีเทาสีดำแล้วก็สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบงานแบบนี้บอกเลยเอาไปขายต่อยังไงก็ได้กำไรแน่นอนนะคะ จะเป็นกระโปรงสีเทาแบบนี้สั้นๆแบบนี้แบบ feel Y2K แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยจะเอาให้ดูนอกจากกระโปรงเขาก็จะมีในส่วนของกางเกงคาโก้ ซึ่งจะเป็นกางเกงคาโก้ที่ผ้าหนามากๆเลยทุกคน จะมีทั้งสีเทาสีดำแล้วก็สีเขียวแบบเนี้ยราคาจะอยู่ประมาณ 225 บาทต่อชิ้นนะคะ ขั้นต่ำในการสั่งซื้อจะอยู่ที่ 10 ชิ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่สินค้าในตลาดจีนหมาจะอยู่ที่ 5 ชิ้น 10 ชิ้นนะคะ แล้วก็เลือกซื้อแบบอื่นๆได้เลย อย่างตัวเนี้ยก็จะมีเป็นร้านกระโปรงที่เป็นกระโปรงแฟชั่นทั้งหมดเลยเอาให้ดูเยอะมากๆเลย คือจะมีหลากหลายดีไซน์ทุกคน ถ้าลองได้มาช็อปบอกเลยว่าที่เนี่ยช็อปสนุกมากๆนะคะ กลับไปก็คือขายดีแน่นอน ซึ่งตอนนี้เป็นเทรนด์ในประเทศไทยคือ ใครๆก็ตามหาและอย่างคืองานที่ดีไซน์แล้วก็คุณภาพดีแบบนี้นะคะ หายากมากๆ แต่ต้องแนะนำเลยมาที่ตลาดจินหมานั่นเอง
ถัดมาร้านเสื้อผ้าผู้หญิงที่มีครบทั้งเสื้อผ้าใส่ทำงาน ใส่ไปเที่ยวจะทางการหรือ street ก็มี
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ตึกนี้นะคะ ซึ่งตึกนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยมีใครมาตึกนี้สักเท่าไหร่ อันนี้เป็นตึก6เปี้ยนเทียนนะคะ เป็นตึกที่อยู่ใกล้ๆกับซือสันหันหรือว่า10สังห้ามที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะ สินค้าด้านในเนี่ยจะเป็นสินค้าแฟชั่นทั้งหมดเลย จะบอกว่าสินค้าราคาถูกมากๆ แล้วก็คุณภาพดีมากๆ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนี่คือแวะมาร้านนี้นะคะบังเอิญเจอพี่สาวคนสวยในลิฟต์ก็เลยเขาชวนมาที่ร้านของเขาพอดีเลย ซึ่งแบบสินค้าในร้านของเขามีหลากหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแฟชั่นหรือว่าจะเป็นสินค้าสำหรับพนักงานออฟฟิศนะคะ โดยสินค้าของเขาอะค่ะ จะมีตั้งแต่ราคา 200 บาทไทย 300 บาทไทยเลยขั้นต่ำนะคะ ซึ่งจะบอกให้เอาให้ดูก่อน อย่างตัวกระโปรงตัวนี้นะคะ สาวทำงานสาวออฟฟิศหรือว่าจะใส่ไปเดินในห้างก็ได้ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่200 กว่าบาทนะคะ ขั้นต่ำสินค้าทั้งร้านนะจะอยู่ที่ 5 ชิ้นถึง 10 ชิ้นเท่านั้น สามารถคละสีคละแบบคละไซส์ได้นะคะ เอาให้ดู ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็คุณภาพอ่ะดีมากๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างชุดนี้ทั้งเซตนะคะ คุณจะได้ทั้งตัวเสื้อที่เป็นเสื้อกั๊กทวิตแบบนี้ พร้อมกับตัวกางเกงแบบนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ 100 หยวนหรือว่า 500 บาทไทยเท่านั้น ขั้นต่ำในการสั่งจะอยู่ที่ 5 ชิ้นนะคะ จะคละสี mix สีแบบไหนก็ได้ หรือว่าสีดำๆดูไม่สดใสอยากได้เป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เตะตามากช่วงนี้อย่างที่บอกว่าถ้ามาตลาดค้าส่งเสื้อผ้าที่ประเทศจีนช่วงหน้า ประมาณเดือน 6 เดือน 7 เดือน 8เนี่ยจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับในเรื่องของเสื้อผ้าแขนยาวเสื้อผ้าหนาๆและอย่างตัวนี้ เอาจริงๆถามว่าที่ไทยใส่ได้ไหมใส่ได้สำหรับพนักงานออฟฟิศนะ ที่แบบเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆหน่อยอย่างตัวนี้ เป็นเสื้อเซตแบบนี้เลยค่ะ ตัวเนื้อผ้ามีความหนาแล้วก็นุ่มมากๆเลย ใครออฟฟิศเปิดแอร์หนาวๆนะคะพ่อค้าแม่ค้านี่เอาไปขายคือยังไงก็ขายได้แน่นอน ดีไซน์เขาสวยแล้วก็คุณภาพดีมากๆ มีหลากหลายสีให้เลือก อย่างตัวที่ถืออยู่ตัวนี้นะคะ 2 ตัว 2 สีแบบนี้ ราคาอยู่ที่ 275 บาทนะคะ แล้วก็มีราคาต่ำแบบยิ่งสั่งเยอะยิ่งราคาถูกแบบเมื่อกี้แอบคุยกับเขาว่าอยู่ที่ราคาประมาณ 225 ก็มี ซึ่งขั้นต่ำในการสั่งซื้อคุณไม่ต้องสั่งซื้อเป็นลัง ไม่ต้องสั่งซื้อเยอะ ไม่ต้องเป็นร้อยชิ้น คุณสั่งแค่ 5 ชิ้นก็ได้แล้วนะคะ เอาให้ดูเสื้อผ้าหนาๆแบบนี้ เสื้อ crop แบบนี้เอาไปใส่ mix and match กับกางเกง cargo ก็ได้ ราคา 200 บาทนะคะ ขั้นต่ำ 5 ชิ้นทุกคน รวมไปถึงพวกเสื้อ hood ก็มีเหมือนกันนะคะ หลากหลายสีมีเยอะมากๆ บางชิ้นเขาก็จะมีการจับเซตมาให้แล้วนะคะ อย่างตัวนี้ผ้าหนามากๆทุกคน อันนี้คือถ้ามาลองจับคุณภาพสินค้า งานขึ้นแบรนด์ขึ้นห้างเลยอย่างนี้ เป็นหมวก hoodie แบบนี้ค่ะ สีสวยมากๆ มีหลากหลายโทนสี จะเอาสีเข้มสีอ่อนแบบไหนมีหมดเลยนะคะ ด้านหลังก็มีสกรีนแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้ชอบแบบงานที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ย งานที่เขาจับเซตมาให้แล้วก็มีเหมือนกันนะคะ แบบนี้ อ่ะสไตล์แต่งตัวตามสไตล์พี่สาวจีนแบบนี้เลยค่ะ งานจับเซตมีหลากหลายสีค่ะ จะเป็นเสื้อที่มีอ c เซสซอรี่ด้วยในตัวแบบนี้ก็มีเหมือนกัน ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวผ้าของเขาอะมันเป็นผ้าที่ผ้าทิ้งตัว มีความหนา มีคุณภาพนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบรีดอะไรเลย คือแบบใส่แล้วก็สวยเลยนะคะ มีหลายดีไซน์มากๆ เอาให้ดูอย่างนี้ นี่ส่วนตัวนี้ชอบมากเลยนะ อะไรที่แบบดูเรียบๆแต่มีกิมมิคแบบเนี้ย แบบนี้นะคะ คือร้านเขาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็หลากหลายมากๆเลยนะคะ จะเอาเป็นงานชุดเซตงานแบบไหนคือมีหมดเลย งานเรียบๆหรือว่างานเท่ๆนะคะ อย่างเสื้อกั๊กอย่างนี้เขาก็มี เป็นเสื้อกั๊กเสื้อฮู้ดที่แบบว่า ผ้าของด้านในจะเป็นผ้าลื่นๆร่มๆแบบนี้ค่ะด้านนอกก็จะเป็น feel เหมือนผ้ากำมะหยี่ผ้าสักหลาดนิดนึง หนาคุณภาพดีแล้วสินค้าราคา200 บาท300 บาทคิดดูคือแบบเอาไปขายราคาหลักพันตีเป็นแบรนด์ของตัวเองก็ยังได้นะคะที่นี่เลย
สำหรับใครที่กำลังมองหาเสื้อผ้าเกรดพรีเมียม ขึ้นห้างต้องการนำไปตีแบรนด์ แนะนำไปตลาดค้าส่งแห่งนี้ ซึ่งร้านต่อมาเป็นร้านที่ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน เพราะสไตล์เสื้อผ้าจะมีความแฟชั่น เหมือนหลุดมาจาก Pinterest เลยทีเดียว
ถ้าพูดถึงตลาดที่ค้าส่งเสื้อผ้าแฟชั่นที่แบบ in trend ที่สุด แล้วก็เป็นงานดีไซน์งานเกาหลีงานแฟชั่นนะคะ บอกเลยต้องมาที่สุสานหารแน่นอน ตอนนี้มาแวะอยู่ร้านนึงเพราะว่าดีไซน์โดดเด่นสวยมากๆนะคะสำหรับสินค้างานแฟชั่น จะบอกว่าข้างหลังอะดีไซน์นอกจากจะเป็นงานแฟชั่นจีนแฟชั่นเกาหลีแล้วอะคุณภาพคุณภาพเขายังดีอยู่ด้วย หากคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่จะได้สินค้าราคาคุ้มค่านะคะ สินค้าคุณภาพดีไซน์สวยๆแบบนี้นะคะ มาในราคาถูกมากๆ 200 บาท 300 บาท 400 บาท คุณก็ได้เป็นเจ้าของแล้ว โดยสินค้าเนี่ยขั้นต่ำอยู่เพียงแค่ 10 ชิ้นเท่านั้น เอาให้ดูดีไซน์ด้านหลัง ดีไซน์สวยมากๆ คือร้านเนี้ยเตะตานอกจากในเรื่องของดีไซน์แล้ว คือการตกแต่งร้านด้วย อย่างตัวเสื้อสีดำตัวเนี้ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 300 บาทไทยนะคะ ส่งจำนวน 10 ชิ้น แต่ถ้าสมมุติว่าอยากได้เป็นเซตแบบเนี้ยทั้งเซตอาจจะราคาอยู่ประมาณ 600 บาทไทยนะคะ อย่างที่บอกว่าสุสถานอ่ะเป็นห้างขายส่งเสื้อผ้าที่เป็นงานพรีเมียมหน่อย เป็นงานเอาไปงานใน IG งานแบรนด์แบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูข้างใน จะบอกว่าข้างในอ่ะสวยมากๆนะคะ ในเรื่องของดีไซน์แล้วคือร้านแต่ละร้านอ่ะเขามีการจัด display แล้วก็จัดรูปแบบร้านอะสวยมากๆ อย่างที่บอกว่ามาที่เนี่ยนอกจากคุณจะได้สินค้าดีๆแล้ว คุณยังได้งาน business ด้วยนะ business model จะบอกว่าสินค้างานพวกเนี้ยคือตอบโจทย์ สาวกคนที่ชอบแต่งตัวไปคอนเสิร์ตแต่งตัวไปงานที่เป็นแบบงานปาร์ตี้นะคะ ซึ่งตอนนี้มันเป็นเทรนด์มากๆเลยอย่างตัวนี้ ดีไซน์สวยบ้างอย่างนึงเนี่ยสินค้าจะราคาอยู่ประมาณ 400 500 600 บาท เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเป็นงานคุณภาพราคาจะสูงนิดนึงกว่าตลาดทั่วไป แต่รับรองการันตีในเรื่องของคุณภาพได้เลยว่าสินค้าของเขาแต่ละชิ้นอะสวยมากๆ แล้วก็คุณภาพดีด้วยเป็นงานแบรนด์นะคะ เหมาะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ เป็นงานแบรนด์ใน IG นะ เปิดแบรนด์ใน IG แบบเนี้ยคือมันเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ได้จริงในประเทศไทยนะคะ เป็นงานเสื้อ เป็นงานกระโปรงกางเกงแบบเนี้ยอยากได้ทั้งเซตอ่ะก็สามารถพูดคุยกับเขาได้นะคะ เยอะมากๆ ราคาเริ่มต้น 200 300 600 บาทไทย คือขั้นต่ำ10 ชิ้นคุณก็สามารถมีแบรนด์เป็นของตัวเองได้แล้วนะคะ เป็นแบรนด์ดีไซน์เกาหลีแบบนี้เลย
และร้านที่ตอบโจทย์สำหรับสาวๆ ที่ต้องการเสื้อผ้าจับเซ็ต ready to wear ไม่ต้องคิดเยอะเพราะจับเซ็ตมาให้แล้ว ขายง่ายมีหลายสีหลายสไตล์ให้เลือก
อ่ะตอนนี้เรามาอยู่กันอีกร้านนะคะ อันนี้เราได้เจอเจ้าของร้านแบบน่ารักมากๆ เขาพยายามหยิบสินค้ามาให้ดูตลอดเลย อันนี้จะเป็นงานที่ใส่ได้ทั้งเป็น everyday look ไปทำงานอยู่บ้านได้หมดเลย จะไปเดินห้างก็ได้ งานเขาเป็นผ้าเกรดคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ สินค้าในร้านมีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกางเกงนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อ หรือว่าจะเป็นชุดเซตแบบนี้ก็ได้นะคะ สินค้าจะราคาตั้งแต่ 300 บาทจนถึง 800 บาท จะบอกว่าในเรื่องของคุณภาพงานเขาว่าดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นผ้าทวิตแบบนี้นะคะ มีหลากหลายโทนสีให้เลือก ซึ่งตอนนี้อยู่ในร้านเนี่ยจะมีหลากหลายโทนมาก ไม่ว่าจะเป็นสี earth tone สีเข้มๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีสันสดใส สีฟ้า สีเขียวมีหมดเลย ซึ่งจะบอกว่าสินค้าของเขานะคะ ผ้าเขาจะเป็นผ้าเกรดพรีเมียม เป็นผ้าไหมนั่นเองนะคะทุกคน ใครที่อยากได้คุณภาพสินค้าแบบคุณภาพดีๆ เกรดขึ้นห้างเกรดพรีเมียมงานแบรนด์เลยเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่เลย อันนี้คืออีกร้านหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำมากๆ สินค้าราคาหลักร้อยแต่คุณสามารถนำไปขายต่อได้หลากหลายพัน ใครที่อยากจะแบบเริ่มต้นทำงานแบรนด์ใน IG ทำแบรนด์ใน IG ที่แบบคุณภาพดีหน่อย ดีไซน์สวยๆนะคะ modern แบบนี้เลย เป็นดีไซน์ที่ทันสมัยอัปเดตก่อนใครแบบนี้นะคะ แนะนำมากๆให้ทุกคนมาที่ตลาดซื้อสถานนั่นเองนะคะ สินค้าราคาหลากหลายมากๆ อย่างตัวนี้คุณสามารถ mix and match ได้แล้วว่าคุณอยากจะได้สีอะไร สีดำสีครีมคือแบบนี้คือมีหมดเลย หรือว่าจะเอาเป็นชุดเข้าเซ็ตที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะคะแล้วคือแม่ค้าน่ารักมาก เราคือเข้ามาสนใจก็คือหยิบให้ไม่หยิบให้ตลอดเลยอย่างอันเนี้ยที่ถืออยู่จะเป็นสีเทานะคะ อย่างที่แม่ค้าถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นมีสีอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เป็นชุดเซตแบบนี้ ตัวเนื้อผ้าดีมากๆนะคะ ระบายอากาศดีมากเป็นผ้าไหมนะคะ ทุกคน เป็นผ้าไหมสังเคราะห์แบบนี้ชุดเซตแบบนี้ราคาอยู่ประมาณ 500 บาทนะคะ สามารถสั่งขั้นต่ำสินค้าได้อยู่ที่ 5 ชิ้น หรือถ้าอยากจะได้ดีไซน์อื่นก็มีเหมือนกันนะคะก็จะเป็นดีไซน์นี้เป็นแบบนี้ ก็จะมี detail ตรงจับจีบแบบนี้นิดนึงนะคะทุกคน เสื้อผ้าลักษณะเนี้ยคือมันจับ mix and match ง่ายมากนะคะ จับ mix and match ได้มากแล้วเขาแบบว่าพยายามจะแบบนำเสนอสินค้าสวยๆ ซึ่งจะบอกเลยที่เข้ามาร้านเนี้ย นอกจากในเรื่องของ display การจัดร้านสวยแล้วเนี่ย จะบอกว่าในส่วนของสินค้าเขาอะสวยมากๆนะคะ มีหลากหลายดีไซน์มาก ใส่ไปทำงาน ใส่อยู่บ้าน everyday look ไปเดินห้างคือได้หมดเลยนะคะ
โดยทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ CTW CARGO นำมาให้ชม ยังมีร้านค้าและตลาดค้าส่งที่น่าสนใจอีกมากมายในเมืองกวางโจว ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่น ไม่ว่าจะดีไซน์ที่หลากหลายทั้งเสื้อผ้าแฟชั่น ชุดทำงานหรือชุดออกงานก็ตาม มาในราคาและขั้นต่ำการสั่งซื้อที่ไม่ได้สูง ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจ สนใจเดินตลาดค้าส่งเสื้อผ้าที่เมืองกวางโจว ติดต่อ CTW CARGO ได้เลย เรามีบริการ Go to China บริการไกด์ผู้เชี่ยวชาญ ที่พาคุณเดินตลาดและเจรจาร้านค้าที่ประเทศจีน รวมไปถึงบริการจองโรงแรมและรถรับส่ง ให้คุณได้สัมผัสสินค้าที่ชอบในราคาที่ตรงใจ
CTW CARGO.